อ่ะ
ระหว่างเดินทางกลับจากทะเล นี่แม่ เห็นโรงงานตรงนู้นไหมอะ
ไหนอ๋อเห็นลูกนั่นโรงงานอะไรอ่ะ
ไม่รู้ แม่ขับเบี้ยวมาก
<laughs> เราไปดูกันไหมลูก
เออเอาสิเอาไปดูกันว้าย
ลูก
แม่
ลูก
แม่
ลูกอยู่เฉยๆลูกอย่าโวยวายได้ปะ
อืม
เราจะเข้าไปในโรงงานได้เหรอลูก
เดี๋ยวดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนี่
เขาจะให้เรา <chuckles>
แม่ ลุง แม่
แม่กำลังถอยลูกก็ใจเย็นๆได้ไหมล่ะ เอ๊ะ
เลี้ยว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 
ก็เลี้ยวอยู่เนี่ย โอเค
ไป
ลูก
โรงงานอะไรอ่ะ
เขาจะให้เราเข้าเหรอลูก
เข้าแม่วิ่งเร็ววิ่ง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 
แล้วมันจะเป็นอันตรายไหมอะลูกไปไหนน่ะ
ไม่เป็นหรอก
อีกแล้วโทรศัพท์เป็นอย่างนี้อีกแล้วเธอไม่เป็นไร
แม่มาเร็ว มี
รู้แล้วจ้า
อุ้ยใส่ชุดก่อนไหมแม่ใส่ชุด ใส่ชุดไม่ได้อีกเออนี่ไงใส่แล้ว
ใส่ได้ไหมอะ
ใส่แล้วแม่กดใส่
กดยังไงอะ
กดเป็นที่นี้สิ
กดไม่ได้อ่ะได้แล้วเหรอ
เนี่ย แม่แม่ก็จะกดถอดทำไมกดแค่ครั้งเดียว
ไหนอะฉันใส่ยัง
นี่ใส่แล้วนี่หนูจะเอาเครื่องวัดระดับอันนี้ไปด้วย
ไปเร็วลูก ลูกระวังติดเชื้อนะ
อุ้ยแป๊บนึง
หนูจะเดินไปทางไหนกันนะเดินไปวนมา
เดี๋ยวขอดูก่อน แม่ตรงนี้กำลังวัตภาพรังสีเยอะมาก
ลูก
หืม
อุ้ย เกือบปั่นหัวแม่
ไหน
หนูอยู่ไหนอะลูก
ไม่เห็นปั่นนี่ไงแม่ นี่ หูแม่อันนี้ดูขี่ดีพุ่งปี๊ดเลย
อ๋อ ลูกไปไหนอีก น่ากลัวมาก
แม่แม่ แม่ลองสำรวจที่นี่ก่อนมาแม่ตามหนูมาแม่ตามหนูมา
เธอหน้าจอฉันเป็นแบบนั้นอีกแล้ว
เอา
แบบหมุนไม่ได้หมุนได้อันเดียวช่างมัน อ้าวลูก ลูกไปไหน
<laughs>
ไฟฟ้าลัดวงจรปะเนี่ยเธอ
นี่แม่หนูเป็นคนทำเอง
ลูกถ้าตำรวจจับนะ
แม่นี่นี่นี่แม่ตามหนูมาหนูอยากเข้าห้องเนี้ยแม่กดปุ่มวิ่งสิหนูใส่กดปุ่มวิ่งให้แม่ อันนี้ห้องอะไรอ่ะอ๋ออันนี้ข้างนอกแม่ไม่ต้องออกมา
หนูหนูก็วุ่นวายจริงๆเลยวันนี้เราจะกลับถึงบ้านกันไหมเนี่ย
นี่ก็ดูกันดี ว้าย
แม่มันหน้าจอมันหมุนไม่ได้
แม่ขึ้นบันไดไม่เป็น
ไม่ใช่หน้าจออะไม่รู้เป็นไร อ่ะ
แม่ลองขึ้นทางแป๊บหนูขอดูก่อนว่าทางนี้
ลูกมันเหมือนโรงงานร้างเลยอะ
มันไม่ใช่เร็ว
ทำไมเขาถึงไม่มีคนอ่ะลูก มันต้องอันตรายมากๆแน่ๆเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
อ้ายสัญญาณเตือนอะไรหรือเปล่าลูกไปกันเถอะ
แม่ ลองดูก่อนแม่อันนี้แม่ <coughs> แม่จ๋า
หนูอยู่ไหนลูก
นี่
หนูอย่าเดินเล่นสิเดี๋ยวก็หลงทางจนได้อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ ว้าว
หนูอย่ากดอะไรมั่วนะลูก นี่มันน่าจะเป็นห้องควบคุม
โรงงานระเบิดโคม แม่ลองมาดูตรงนี้สิ
หนูอยู่ไหน
นี่
ไหนอะ
แม่หาย แม่เดินไปไหน
มันพลิกหน้าจอไม่ได้ลูกเนี่ย
ไหนแป๊บนึง
มันพลิกไม่ได้พอพลิกแล้วมันเป็นเป็นซูมเข้าซูมออกเห็นปะ เหมือนเมื่อวานเลยอะเมื่อกี้ยังเดินได้อยู่ดีๆเลยฉันก็งงเหมือนกัน เฮ้ยยุง
นี่
เธอไปเล่นของเธอเถอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่หนูอยู่ห้องนี้
โอเค
แม่ นี่โอ้โอ้
ตอนนี้ก็คือตอนมาทัวร์โรงงานใช่ปะโรงงานอะไรอะโรงงานกัมมันตภาพรังสี
ใช่ มั้ง
ลูก
อะไรแม่
อย่ากดอะปุ่มอะไรมั่วนะ
แม่หนูตกลงมาแล้วแม่หนูคอหักตาย
อุ้ย ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ปิดจ้ะแม่ อันนี้ โอ้
ลูกเหมือนตัวอะไรสักอย่างที่เดินลุกลี้ลุกลี้ลุกลี้วุ่นวายไปหมด
เอ้า
เอาเอาอะไรล่ะ
แม่
ว่าไงลูก
ทำไมตัวหนูมันเริ่มเป็นสีเขียวอ่ะ
ลูก ลูกติดเชื้อหรือเปล่าเนี่ย หนูได้ไปจับอะไรมาไหม
ไม่รู้
นั่นแน่ๆเลยสารเคมีตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยสีเขียวเนี่ย
ไม่รู้
แล้วจะทำยังไงอ่ะ ถ้าเธอออกไปอ่ะ เธอต้องแพร่เชื้อแน่ๆ
ไม่รู้
คนในเมือง <laughs> คนในเมือง Brookhaven จะตายกันหมดนะลูก หนูต้องโดนกักตัวอยู่ในที่นี้
แม่หนูตาแดงเลย
หรือว่าเธอจะเป็นซอมบี้ ไม่นะ ลูกจะกัดแม่ไหม
แม่หัวหนูลาน แม่
ไม่ ลูกฉัน ลูกฉันไม่ได้ แม่ไม่น่าพาลูกเข้ามาที่โรงงานแห่งนี้เลย ทำยังไงดี ทำยังไงดี ทำยังไงดี
ระหว่างที่แม่เรากระวนกระวายเราก็นั่งแบบแต่งตัวเป็นซอมบี้
ทำยังไงดีอะไปออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ทำยังไงดีอะแล้วก็ในโรงงานก็ไม่มีคนเราด้วยอะทำยังไงดี หรือว่าลูกเราจะเป็นซอมบี้หรือเราจะยอมเป็นซอมบี้กับลูกเราในนี้ หรือว่าเรา
แม่ยอมเป็นเถอะ
ไม่อะแม่จะทิ้งลูกไว้ที่นี่แหละ
เอา
<laughs> ทุกคนจะทำยังไงดี ลูกมีโอกาสจะหายไหมลูก
ระหว่าง
รู้แล้ว เราไปหาเซ เซอะไรนะ เซรั่มเหรอ เซรุ่ม เซรุ่ม เออ
เซรั่มนางฟ้า
เซรั่มน้ำ <laughs> ลูก ระหว่างที่เราจะอยู่ในโรงงาน ลูกอะไรขึ้นหัว เราไปตามหาเซรุ่มรักษาอะไรนะ
<laughs>
เชื้อโรค เชื้อไวรัสนี้กันเถอะ
ได้มา โอ้ย
ไปเร็ว
แม่
ไม่ต้องกลัวนะลูกอะไร
แม่ โรคระบาดมันทำให้ชุดหนูกลายเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ผม
ลูก ลูกมีผมงอก
แม่มีคนเข้ามา
ใคร
นู่นเขาเป็นบันไดอยู่แม่ไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวเขาจะติดเชื้อเธอ
ไปเร็ว
ระหว่างนี้เราก็จะไปหาตามหาอะไรนะ ยาถอนพิษ <laughs> ลูก
อืม
ลูกออกไปได้ไง ตายแล้ว ซวยแล้ว
อือ
ซวย ลูก นางลูกนี่
<laughs>
ไปเร็วลูกกลับบ้านกัน เราไปกักตัวที่บ้านก่อนก็ได้
เดี๋ยวแม่ก็สีทาบ้านมาทาตัวลูก
เรากลับไปตั้งหลักกันที่บ้านก่อน อย่าให้ใครเห็นสภาพลูกแบบนี้เด็ดขาดนะ ต่อไปนี้ลูกห้ามออกไปไหนนะ ถ้าเชื้อโรคระบาดมาเธอโดนตำรวจจุจับแน่
แม่เอาสีทาบ้านมาทาหนูหน่อยดิ
สิทำทำไง ทำไม่เป็น
โอ้ยสมมติฉันก็โดนทาสีทาบ้านเรียบร้อยแล้ว
ฉันอะต้องใส่หน้ากากตลอดเวลากันไอ้นี่ ติดเชื้อจากเธอ ลูก ลูกไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวแม่จะไปไปหานักวิจัยมาช่วยลูกให้ได้ รู้เรื่องบอ
อือหือ อืมบอกเลยนะแม่ถ้าแม่เห็นหนูอะแม่จะตกใจ
ตอนนี้นะ สรุปหนูว่าเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย กลายพันธุ์เหรอ
อืม
ผมหายไปไหน ผมหายไปไหนก่อนลูก
แป๊บนึง
ใส่เร็วๆ ตัวอะไร
<laughs>
ตัวอะไร ลูก หรือว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากสารกัมมันตภาพรังสีเมื่อกี้นี้ ที่ทำให้ลูกหัว้โล้น
ไม่รู
ใช่ไหมลูก
แม่งูเขียนไงนะ S A N K E
ง ออูงู งออูงู
เหรอ S
เฮ้ยมียุงอ่ะ
S N
ยุงเข้ามาได้ไงเนี่ย
A K E
เธอจะเป็นพญานาคบ่ได้นะ แม่กลัวงู
แม่หนูไปแล้ว
แม่กลัวงู อ้าย ลูกกลายร่าง
อันนี้อันนี้แม่เรากลัวงูในชีวิตจริงนะคะทุกคนแม่เรากลัวตายมาก
ลูกกลายร่างเป็นพญานาคไม่ได้นะ
หนูกลายเราไปคำแก้วแล้วแม่
แม่จะทำยังไงดีแม่จะทำไงดี แม่จะต้องแอบ แอบ แอบ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา อย่านะ
อย่านะ
เราจะหาวิธีช่วยลูกยังไงดี เฮ้อเฮ้อเฮ้อ งืองือตอตอ
แล้วแต่มันฉันก็เสียสติแล้ว
แล้วเธอก็มาฉกฉันตุย
เฮ้อ
ไม่นะ Brookhaven จะต้องระบาดกลายเป็น เมืองงูเขียวหางไหม
แป๊บเตรียมปืนก่อน
สรุปเธอกลายร่างเป็นงูหรือเธอเป็นบ้าฮะ หรือเธอเมายา
อยู่นะ
ไม่ เราจะรอดไหมอะ ต้องแอบแอบแอบ เธอจะทำร้ายฉันไม่ได้
อยู่ไหน ระเบิดระเบิด
เออเออตุยตุยไงอะ
มา แม่กดรถทำโอ้แป๊บหนึ่งนะ โอ้
โอ้ยตุยแล้วนะคะทุกคนไปแล้วค่ะ
แป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนเมืองก่อนให้เมืองเป็นเมืองร้าง เมืองวันสิ้นโลก เปลี่ยนยังไงอะ ไม่มันกดเปลี่ยนไม่ได้
อ้าวแล้วปกติมันเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้แต่มันต้องใช้ Robux บางอัน เมืองละส่วนนี้เป็นเมืองร้างแล้ว
Mabellie
แป๊บนึงขอฉากจบแบบดีๆหน่อยที่มันเหมือนอินเดียที่เดินมาช้าๆแล้วระเบิดระบูมอะ ยิง ยิง
<laughs> โคตรเบียวอ่ะ
นี่
ไปแล้วนะคะ
โอเคฉันวางตรงนี้ ไปแล้วนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
ใช่ค่ะบ๊ายบาย